สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริง จากเหตุการณ์จริง และจากใจจริง ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย คลิปนี้มาฟังไทยรัฐสัมภาษณ์ทนายตั้มเข้ากกอกนะคะ มาดูลีลานักข่าวกับทนายมืออาชีพพูดคุยกัน ต้อนกันเหมือนกับต้อนวัวต้อนควายเลยค่ะ ไม่ได้อยากจะว่าใครหรอก แต่ความรู้สึกมันบอก คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆหรือตะพล ก็เป็นเหยื่อดีๆนี่แหละค่ะ เป็นข่าวใครคิดว่าจะดีจะดัง แอดว่าเละดีๆนี่แหละค่ะ เชิญฟังเสียงสัมภาษณ์ก่อนนะคะ แล้วจะตามด้วยคอมเมนต์มันๆค่ะ
วันนี้ทนายตั้มอยู่กับเราที่นี่นะฮะ
นะคะคุยกับทนายตั้มนะคะอยู่ในสายกับเรานะคะทนายตั้มคะ
สวัสดีครับทนายตั้มครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ
ครับก็จากลุงจรูญที่กาญจนบุรีไปลุงพลที่มุกดาหารนะทนายตั้ม
ใช่ครับสองลุงแล้วครับผมเนี่ย
ครับทนายตั้มตกลง มาเที่ยวนี้เนี่ยได้ไปดูอะไรมาแล้วบ้างฮะในพื้นที่
ครับก็เพิ่งจะเข้าพื้นที่ได้ครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับก็วันนี้ก็อยู่กับลุงพลนะครับ เกือบจะทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ลุงพลก็พาตะเวนไปรอบๆหมู่บ้านกกอกนะครับเพื่อดูสถานที่นะครับที่เกี่ยวกับคดีแล้วก็ไม่เกี่ยวนะครับ
ครับ
จะได้รู้รายละเอียดต่างๆในหมู่บ้านนะครับ
ครับภูเหล็กไฟขึ้นหรือยังภูเหล็กไฟจุดที่ไปเจอศพน้องชมพู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้ตอน 9 โมงเช้าครับนัดกับทางป่าไม้แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลุงพลเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ค่ะดังนั้นสรุปวันนี้นะคะที่ได้ดูบางพื้นที่บางส่วนกับลุงพลเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นได้เห็นอะไรยังไงบ้างและทนายตั้มรู้สึกยังไงในวันนี้นะ
ครับในวันนี้ก็ได้คุยกับลุงพลนะครับก็ถามลุงพลเนี่ยว่า คือผมยังไม่เคยขึ้นนะครับก็เลยถามลุงพลว่าเด็กเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปได้ไหมน้องชมพู่สามารถที่ขึ้นไปได้ไหมนะครับลุงพลเขาก็มั่นใจนะครับว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปเองได้นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมขอไปดูด้วยตาตัวเองก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่อยเอามาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะทนายตั้มอะไรจะเป็นเงื่อนไขหรือปัจจัยที่ให้ทนายตั้มพูดออกมาเต็มๆปากเลยว่ารับทำคดีเรื่องนี้ให้กับลุงพล
ครับอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ตลอดนะครับเดี๋ยวขอผมคุยลุงพลโอเคคุยแล้วนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีดูที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ได้มีการคุยกับพยานนะครับแต่ว่ามารอบนี้เนี่ยคงจะได้แค่ดูที่เกิดเหตุนะครับเพราะเดี๋ยวผมมีภารกิจต่อในวันมะรืนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทนายตั้มครับ
ครับ
พอมีข่าวว่าทนายตั้มจะเข้ามาดูนะฮะแม้ว่าจะยังไม่ได้รับปาก 100% กับลุงพลเนี่ยจะมาดูเรื่องคดีน้องชมพู่กับลุงพลเนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็มีอยู่พอสมควรอย่างเช่นโอ้โหตำรวจทำคดีมาเป็นเกือบปีอะนะยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครเลยนะครับตอนนี้ก็รอความคืบหน้าอยู่ทนายตั้มมาไม่กี่วันคุยกับลุงพลไม่กี่ครั้งดูเหมือนจะมั่นอกมั่นใจในตัวลุงพลเนี่ยไปได้พยานหลักฐานหรือว่ามั่นใจตรงไหนอะไรยังไง
ครับผมยังไม่ได้บอกว่าผมมั่นใจอะไรเลยนะครับผมต้องขอตัดสินใจคือต้องดูรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่ผมบอกได้คือว่าเท่าที่ผมคุยกับลุงพลนะครับก็ยังไม่มีข้อพิรุธอะไรนะครับที่จะให้ทำเหมือนกับว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องในการทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสรุปก็คือณขณะนี้นะวันนี้ตอนนี้ทนายตั้มบอกว่าไม่ได้มั่นใจในตัวลุงพลแต่ณขณะนี้ที่คุยกันยังไม่พบข้อพิรุธอย่างนี้ใช่ไหม
อย่าไปแปลอย่างนั้นว่าไม่มั่นใจในตัวลุงพลเดี๋ยวไปเขียนข่าวเดี๋ยวจะออกมาไม่ดีนะครับคือผมต้องดูข้อเท็จจริงทุกอย่างให้รอบด้านก่อนนะครับแต่ว่าลุงพลก็ยังไม่มีพิรุธอะไรให้ผมสงสัย
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะหลักๆคือทนายตั้มอยากจะเห็นพื้นที่ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากพื้นที่นะทนายตั้มนะได้เล็งใครเอาไว้ว่าน่าจะเป็นพยานปากสำคัญคนสำคัญที่จะสามารถมาช่วยแก้ต่างในคดีลุงพลได้บ้างไหมมองไปถึงตรงนั้นหรือยัง
ครับ คือตอนนี้เรายังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพยาน สักปากเลยนะครับก็ได้คุยกับทั้งลุงพลกับป้าแตนนะครับเท่านั้นเองนะครับส่วนพยานอื่นๆเนี่ยก็พอจะรับทราบจากลุงพลมาบ้างแล้วนะครับว่ามีใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลนะครับแล้วพยานบางปากเนี่ยตำรวจก็อาจจะยังไม่ได้สอบนะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวได้มีการประสานงานเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเกิดยังไม่ได้มีการสอบสวนจริงๆนะครับก็คงจะต้อง
ครับ
ให้ทางตำรวจเนี่ยได้สอบพยานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ของลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทนายตั้มไม่ อยากจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บ้างเหรอฮะ
คือถ้าเกิดไม่รังเกียจนะครับผมก็อยากจะไปคุยนะครับแต่ว่า ตั้งแต่ที่ผมมากกอกครั้งแรกที่ผมไม่ได้เข้าพื้นที่นะครับที่อยู่ที่จังหวัดสกลนครเนี่ยเขาก็
ครับ
เหมือนจะไม่ค่อยต้อนรับผมนะครับคือบอกว่าเลยว่า ต้องกักตัวผมนะครับผมคิดว่าเขาคงจะไม่อยากคุยกับผมนะครับอาจจะเป็นข่าวออกไป คืออาจจะมองว่าผมอยู่ทางฝั่งลุงพลหรือเปล่านะครับเขาเลยถึงรังเกียจนะครับแต่คือผมอยากจะให้มองอีกด้านหนึ่งคือว่าผมมาช่วยตามหาความจริงนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ทำให้น้องชมพู่ซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยครับเสียชีวิตนะครับ
ครับ
ค่ะทนายตั้มหนักใจอะไรบ้างไหมคะเพราะว่ากระแสดราม่าในโลกโซเชียลเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็เยอะเหมือนกันนะหรือว่าทนายตั้มก็สบายๆก็ทำงานในฐานะทนายความคนนึงทำตามหน้าที่อะค่ะ
ใช่แล้วครับคุณเขมสอนคือผมได้เป็นทนายความอาชีพนะครับ
อืม
คือไอ้เรื่องดราม่าต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่กระทำความผิดของบุคคลใดเนี่ยผมจะไม่เอามา ใส่ไว้ในหัวเลยนะครับเพราะว่า สมมุติว่าเอาเรื่องดราม่าที่เกิดกับลุงพลในทุกวันเนี่ยนะครับมันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องว่าลุงพลจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่นะครับฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวอะไรเลยกับการตัดสินใจของผมนะครับ
อืม
ทนายตั้มเห็นบอกมาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอฮะ
ใช่แล้วครับมาถึงแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้เข้าพื้นที่หมู่บ้านกกอกนะครับ
ครับมีข่าวบอกโอ้โหจะมาไล่ทำภารกิจทางลับมาหาพยานหลักฐานมันลับเลิฟอะไรยังไงทนายตั้ม
ก็วันนี้ก็ไม่สามารถจะเปิดเผยที่พี่นักข่าวได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการทำงานนะครับ
ครับ
ก็ เลยไม่ได้บอกให้พี่นักข่าวว่าไปทำอะไรบ้างนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยแหละครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปแตะต้องหรือคุยกับพยานคนไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
แต่ถ้าดูจากที่ตำรวจโดยเฉพาะที่ผบ.ตร.ท่านแถลงล่าสุดนะฮะเมื่อ2
ค่ะ
ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาคืบหน้าไปเยอะเลยนะอย่างล่าสุดผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ก็ยังบอกว่าโอ้ทำงานเกินร้อยแล้วด้วยซ้ำเนี่ย
ครับ ครับครับ
ไม่เท่ากับว่าเราต้อง
ครับ
มาไล่ รื้อตรวจสอบเพื่อหาอะไรมาคัดค้านกับหลักฐานของตำรวจที่ได้มาทั้งหมดนี้หรือเปล่า
ครับคืออย่างนี้ครับคุณภาคภูมิผมอยากจะให้มองในว่าในมุมที่ผมเนี่ยทำงานในส่วนของผมนะครับส่วนท่านผบ.ตร.หรือคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะทำงานในส่วนของเขาจะไปยังไงมันแล้วแต่มันไม่เกี่ยวกับผมนะครับคือผมได้ทำในส่วนที่ผมรับผิดชอบก็คือไปแสวงหาพยานหลักฐานอะไรต่างๆมาเพื่อจะมาชั่งน้ำหนักว่าจะทำคดีหรือไม่รับทำคดีนะครับตำรวจจะมีหลักฐานอะไร
ครับ
ในดำเนินคดีตามสบายเลยครับเพราะว่ามันก็คือเป็นอำนาจและสิทธิ์ของเขานะครับส่วนของผมผมก็จะพยายามหาหลักฐานหรือจะมีการไปคุยเพื่อที่จะตรวจสอบความจริงยังไงก็คือมันก็คือการทำหน้าที่ของทนายความอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะลุงพลมีปรึกษาคดีอื่นๆด้วยไหมคะที่ตอนนี้ลุงพลโอ้โหโดนหลายคดีนะทนายตั้มนะมีแอบกระซิบถามมีแอบปรึกษาไหมถึงแม้ว่าลุงพลแกจะมีทนายความอยู่แล้วอะนะเรื่องป่าไม้เรื่องป่าสงวนอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ ครับจริงๆแล้วคือถ้าโดยมารยาทนะครับถ้าเกิดว่ามีทนายความท่านอื่นรับผิดชอบอยู่แล้วผมก็จะไม่ไปก้าวล่วงนะครับเพราะว่าด้วยคดีของตัวผมเองที่รับผิดชอบอยู่หลายๆคนนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับผมจึงวันนี้ผมก็บอกลุงพลนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงถ้าเกิดตัดสินใจจะทำเนี่ยผมขอทำเฉพาะคดีชมพู่ส่วนคดีอื่นๆเนี่ยทราบว่ามีทนายหลายคนเนี่ยพร้อมที่จะช่วยลุงพลนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ทนายรัชพลหรือพี่ทนายที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านลุงพลนะครับที่มาแถลงข่าวในวันนั้นนะครับ
ครับ เอ๊ะทนายตั้มได้คุยกับลุงพลไหมว่า ในเมื่อตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาอะไรเลยเนี่ยทำไมลุงพลถึงอยากได้ ทนายตั้มหรือจะเป็นทนายคนไหนก็แล้วแต่มาเตรียมล่วงหน้าในคดีน้องชมพู่ไว้เหลือเกิน
ครับคือการที่เราจะปรึกษาทนายนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับเราก็สามารถที่จะขอความรู้และความแนะนำได้นะครับผมอยากให้คุณภาคภูมิย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่คุณลุงจรูญนะครับคดีหวย30
ครับ
ล้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณลุงจรูญยังไม่เคยโดนแจ้งข้อหายังไม่เคยถูกฟ้องคดีแต่ผมก็ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วตั้งแต่ตอนนั้นนะครับอันนี้มันเป็นสิทธิ์นะครับของคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะหาที่พึ่งหาคนที่สามารถให้คำปรึกษาได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับมันอยู่ที่
ครับ
แล้วแต่บุคคลมากกว่านะครับบางคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวขอให้โดนคดีก่อนแล้วค่อยปรึกษาทนายความก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่ถ้าคนที่เตรียมพร้อมเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาจะประกันตัวอะไรยังไงเขาก็ปรึกษาทนายไว้ก่อนล่วงหน้านะครับไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ
ค่ะ ค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมทนายตั้มเหมือนคนอื่นๆเขาก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมปรึกษาเอาไว้ก่อนคดีอื่นๆมันก็มีลักษณะแบบนี้
โอ้ทั่วประเทศครับทั้งนั้นแหละครับไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของน้องชมพู่อย่างเดียวนะครับ
อ่า
ทนายตั้มพรุ่งนี้ถ้าขึ้นภูเหล็กไฟแล้วจะสรุปกับลุงพลได้เลยไหมฮะว่าตกลงจะรับหรือไม่รับช่วยคดีเรื่องน้องชมพู่เนี่ย
มันยังมีขั้นตอนอีกหลายอย่างนะครับแล้วตอนนี้ลุงพลก็ยังไม่ถูกแจ้งข้อหานะครับผมก็ยังมีเวลาในการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกอย่างเนี่ยให้ถี่ถ้วนก่อน
ครับ
นะครับ
คาดว่าใช้เวลาอีกสักกี่วันฮะในการตรวจสอบ
ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเร่งรีบนะครับเพราะว่าตัวลุงพลเนี่ยยังไม่ถูกทางตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกหรือว่าจะไปออกหมายจับอะไรเลยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังไงขอบคุณสำหรับข้อมูลวันนี้นะฮะพรุ่งนี้ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย ผ่านซอยหน้าบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ได้
ครับ
ค่ะ
บอกลุงพลแกแวะไปทางนั้นก็ได้เผื่อทนายตั้มจะแวะเข้าไปสวัสดีทักทายคุณพ่อคุณแม่เขาขอข้อมูล ขอบคุณนะครับ
ถ้าเกิดเขายินดีนะครับผมพร้อมจะเข้าไปพูดคุยครับผมครับ
ขอบคุณทนายตั้มค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ
คอมเมนต์แรกนะคะ บอกว่า ช่วงแรกๆก็ดูเป็นกลาง พอมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าจะโจมตีไปทางลุงพลส่วนใหญ่ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คนต่อมาบอกว่ายังไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ผิด ก็ด่าว่ากันจัง เมื่อก่อนอวยกันซะจน ตอนนี้ไปไหนคนก็ด่า ไม่ใช่แฟนคลับลุงพล แต่ก็ไม่เคยด่าเคยว่าแก คนต่อมาบอกว่าอย่าเพิ่งปรักปรำใครเลย รอตำรวจออกหมายจับก่อน ถ้าลุงทำลุงต้องชดใช้กรรมนะจ๊ะ คนต่อมาบอกว่าพิธีกรบิดเบือนคำพูดของท่านทนายซึ่งหน้าเลย จนทนายพูดว่าอย่าไปแปลความหมายแบบนั้น เฮ้อ เหนื่อยใจกับสื่อ คนต่อมาบอกว่า เป็นคดีที่แปลกมากๆ เหมือนเล่นละครดราม่า ดราม่ามากไปไหม สลับซับซ้อน สลับซับซ้อน ชักวุ่นวุ่นวายวาย คนต่อมาบอกว่า ครูปรีชาบอกว่าความจริงก็คือความจริง วินวิน ฉะนั้นน้ำใจนักกีฬา สู้กันสักตั้ง เราผู้เสพข่าวต้องเป็นกลาง ดูว่าผลจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆ ขอแช่งคนที่ทำน้องให้พ่ายแพ้ ทุกวิถีทางจ้า คนต่อมาบอกว่า ทนายตั้มพูดได้ดีมากครับ ไม่หลุดให้นักข่าวเอามาทำข่าวแบบใหญ่โตอีก สุดใจครับ ทนายตั้ม คนต่อมาบอกว่าชัดเจนไหมพิธีกร ที่ทนายท่านตอบว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ต้องสงสัย คนธรรมดาก็สามารถมีทนายไว้ได้ คนต่อมาบอกว่า ทนายตั้มมาช่วยหาคนร้ายให้ฝ่ายแม่นะคะ ว่ามีใครบ้าง น่าจะ3 คน คิดเอาเองเดาเอง เพราะเก็บหลักฐานเนียนมาก คนเดียวทำไม่ทันหรอก แต่ละคนก็มีเวลาไม่มาก เดาอีกค่ะ คนต่อมาบอกว่า บอกก่อนไม่ได้เป็น FC ใครนะคะ แค่อยากให้ทนายตั้มช่วยลุงพล เหตุผลคือ เชื่อหมอปลาครั้งแรกเลย หมอปลาเคยพูดและมั่นใจว่าลุงพลไม่ใช่คนฆ่าน้อง คนต่อมาบอกว่า อาชีพใครอาชีพมัน เขาก็ทำถูกแล้ว ถ้าไม่จ้างใครจะมา ถ้าคุณเป็นทนาย ถ้าไม่จ้างคุณจะมาไหม พูดแบบเป็นกลาง มีคนคอมเมนต์ว่าทนายหน้าเงิน มันอาชีพเขา คนต่อมาบอกว่า ชอบทนายตั้มค่ะ เก่งและฉะฉานดี ฉลาด ตอบมาแบบไม่มีโม้ ทั้งที่คนถาม ถามมั่วซั่วไปเรื่อย คนต่อมาบอกว่า ช่วยเถอะ จะได้หาความยุติธรรมให้น้องชมพู่ คำถามจากชาวบ้านคนหนึ่ง ความถูกต้องอยู่ที่ไหน ใครเป็นคนทำน้อง แอดก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ ท้ายนี้ขอให้ FC ทุกๆคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะ แล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ